ที่นี่คือ Mercedes-Benz Certified by Benz BKK Vipawadee โชว์รูมที่ขายรถยนต์ผู้บริหารไมล์น้อยและรถยนต์ Used Car คุณภาพมาตรฐาน Mercedes-Benz ครับ และมั่นใจได้เลยครับว่ารถทุกคันของเราก่อนที่จะนำเข้ามาขายนั้นเป็นรถบ้านคุณภาพดี และเช็คโดย Inspector ของ Mercedes-Benz Certified แล้วครับ และหากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการขายรถยนต์กับเรา Mercedes-Benz Certified Benz BKK Vipawadee ให้ราคาสูงที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ รถยนต์ของเราทุกคันผ่านการตรวจสอบ Multi Point Check ตรวจสอบมาตรฐานกว่า 200 จุดก่อนถึงมือคุณอีกหนึ่งครั้งแน่นอนครับ ระหว่างทำสัญญาลูกค้าสามารถลงมาจิบชาและกาแฟพร้อมอาหารอีกมากมายที่ร้านของเราได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อรถราคาหลักแสนหรือหลักล้าน คุณก็ได้สิทธิ์ใช้เลาส์ของ Mercedes-Benz Vipawadee แบบนี้เลยครับ สบายมาก และถ้าคุณลูกค้าซื้อรถยนต์ Mercedes-Benz Certified กับเรา คุณลูกค้าได้ใช้สิทธิ์ห้องส่งมอบสวยๆ แบบรถยนต์มือหนึ่งเลยครับ ตามพันไปดูกันครับ และนี่คือห้องส่งมอบของเราครับ และนอกจากนี้เรายังมีทีมขายมืออาชีพที่พร้อมดูแลท่านตั้งแต่ขั้นตอนการจองรถจนถึงขั้นตอนการส่งมอบเลยครับ สต็อกรถของเรามีมากมายหลากหลายให้ท่านเลือกตามสไตล์ของท่านเลยครับ เริ่มต้นตั้งแต่หลักแสนเท่านั้น ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสามารถชมรถได้ที่ Benz Certified by Benz BKK Vipawadee โชว์รูมแห่งเดียวในถนนวิภาวดีครับ สามารถติดต่อเราได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ